อย่าแม่คำอ่อนนี่เอง
ข่อยบ่ได้เป็นแม่ของเจ้า
ฉันก็แค่เรียกตามที่ชาวบ้านเขาเรียกกันนั่นแหละ เห็นแม่คำศรีบอกว่ายาแม่กับพ่อแพทย์เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แห่งหมู่บ้านแคนหลวง ที่คนทั้งเมืองอีสานบุรีเขาเคารพนับถือไม่ใช่เหรอจ๊ะ
นางผู้นี้เลาเป็นผู้ใดฮึคำอ่อน
ฉันชื่อฉายไล เป็นเมียของท่านสารวัตรหลวงอากาศกำจร ลูกเขยของยาแม่คำอ่อนยังไงล่ะจ๊ะ วันนี้ส้มโอฉันยกให้ เอาไปให้แม่สะอางกิน แก้ช้ำที่โดนผัวฉันตบเลือดกบปาก
ไปก็ถอยอย่าเอื่อย
ตายตายเอื้อยฟังแล้วก็สิอยากเป็นลม มันเกิดเรื่องร้ายแฮงปานนี้ติคำอ่อนเจ้าก็น่าสิเว้าสู่เอื้อยฟังนำแหน่
ข่อยก็บ่ฮู้สิเว้าจั่งใดเรื่องนี้มันน่าเว้าสู่กันฟังหรืออย่าเอื้อย
เฮาน่ะเป็นพี่เป็นน้องกัน มีหยังเฮาก็เว้าสู่กันฟัง สิได้หาทางแก้ไข
แก้ไขบ่ได้หรอกอย่าเอื้อย ตอนนี้สะอ้างก็กลับมาอยู่เฮือนแล้วข่อยก็บ่ได้อยากจะสมพื้นนำหน้าลูกเลย แต่ก็อดคิดบ่ได้สิว่าไปแล้ว มันก็เป็นเรื่องบาปไผเวรมันข่อยบ่ได้อยากใส่กรรมลูก แต่สิ่งที่เพิ่นเฮ็ดกับเอื้อยญาติแย่งผัวของเอื้อยตัวเอง บาปกรรมมันเลยส่งผลหนักสะอางเอ้ย เป็นหยังต้องเฮ็ดบาปพ่อแม่พี่น้องนึงต้องอับอาย
แล้วสิให้ขน่อยเฮ็ดจังใดให้ขน่อยฆ่าโตตายล่างอายและสันบ่
สะอาง
ย่าแม่บอกว่าบ่เคยขึ้นสมน้ำหน้าขน่อย แล้วที่นั่งสมหัวนินทากันอยู่นี่ มันหมายความว่าอยาก
บ่ได้เว้าพื้นบ่ได้นินทาหยังเลยสาง เพียงแต่แม่เจ้ามีเรื่องมาเล่าสู่ป้าฟัง เจ้าฮู้บ่มื้อนี้แม่เจ้าไปพ้อไผแม่ยิ่งสยาม เขามาในหมู่บ้านเฮา
ขาน้อยบ่ฮู้ฮู้แต่ว่า คนบ้านนี่หาความจริงใจบ่ได้ขาน้อยส้มซ่านกลับมาแทนที่สิเห็นใจ กลับมาซ้ำเติม ว่าขาน้อยเฮ็ดให้ญาติอับอาย
บ้าอีนี่ มึงบ่เห็นหัวงอกหัวดำกันเลยตินี่
สะใจแล้วแมันบ่สะใจแล้วสะอางคนอย่างอีสะอางตายซะได้ก็ดี
ยาย
ไป กูมันอับ กูมันหัวซ้ำหน้าหมาไปกู นางโง่ไป ไปกู
แม่งอ
เกิดอะไรยังขึ้น แม่งอ
กรีดลงบน หัวใจว่าใครที่ทำให้เรารันจะจดจำ ไม่ว่า